สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช นะคลิปนี้จะมาประกาศรายชื่อครับผมผู้โชคดีนะครับที่ได้รับปืนน้ำแข็งขนาดเล็กเนาะปืนน้ำแข็งรุ่นใหม่ครับผมเอิญว่าผมเองก็ คือไม่มีเวลานะครับก็เลยมาประกาศรายชื่อช้าหน่อยและแน่นอนประกาศรายชื่อก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านล่างขวามือเช่นเคยนะครับก็เป็นการสุ่มจับนะครับทั้งเจ็ดท่านเลยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเป็นปืนไฟฟ้าตัวนี้ครับผมเอ้ยไม่ใช่ปืนไฟฟ้าโทษทีครับปืนน้ำแข็งครับ ลืมเลยเดี๋ยวก่อนนี่ครับตัวนี้ครับโมโมลาน่านะครับคลิปที่แล้วผมบอกโมโลน่านี่อ่านผิดไปต้องขออภัยนะทุกคนเป็นโมลาน่านะครับก็ เป็นปืนน้ำแข็งรุ่นใหม่เลยนะครับยิงแบบวิถีโค้งนะครับในระยะหกร้อยเมตร reload เจ็ดวินาทีนะครับสะสมเอฟเฟกต์นะครับเป็นเอฟเฟกต์น้ำแข็งรุ่นใหม่ด้วยนะเป็น freeze blast นะครับผมก็คือ freeze ระเบิดนั่นเองครับเมื่อสะสมเอฟเฟกต์จบปุ๊บมันจะระเบิดบึ้ม นะครับเพิ่มความเสียหายอีกนะครับตอนท้ายนะครับก็เป็นปืนใหม่ล่าสุดณตอนนี้เลยนะครับก็เป็นปืนที่มากับ Pathfinder นะทุกคนแต่เจ้า Pathfinder นั้นติดปืนขนาดกลางครับนะก็เดี๋ยวอาจจะมีการแจกนะครับได้ข่าวแว่วๆมาแล้วว่าว่ามีการแจกแน่นอนครับก็คือเป็นปืนขนาดกลางนะครั้งต่อไป และเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะเติม ดี เจ เอ็ม ครับผมมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเป็นลิงก์ web shop ของทาง warrobot ครับอยู่ใต้คลิปตรงส่วนของคอมเมนต์ครับเพื่อจะเติม ดี เจ เอ็ม ครับตามขั้นตอนนี้เลยไม่ว่าจะเป็นการเติมให้ตัวเองหรือเติมให้เพื่อนนะครับผมเสร็จแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด RUNGCH ครับนะ R เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผมเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานั่นเองนะครับผมก็ขอขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะครับผมแล้วก็กด confirm ให้เรียบร้อยขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในการเติมเกมเล่นเกมนะครับให้ได้สนุกสนานเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับในเกมนะและพร้อมกับการประกาศรายชื่อป้าย มาครับผมตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจับคู่อ้าวเป็นการยึดจุดสัญญาณนะครับทุกคนไปเดี๋ยวมาดูซิว่าเกมนี้ผมจะเจออะไรบ้างนะเริ่มต้นที่ Pathfinder เฮ้ยแน่นอนรุ่นใหม่ต้องใช้ให้คุ้มนะครับถามว่าอัปเกรดมาเพิ่มเติมหรือเปล่าไม่ครับผมนะมีแค่ไหนใช้แค่นั้นไปก่อนนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลายิงครับผมปับปับจังหวะนี้เลือดหายไปเลยครับตัวแรกครับผมเป็นของเราคิวเป็นที่เรียบร้อย สวยครับสำหรับ Pathfinder ผมจะเล่นแบบดุๆหน่อยนะจะไม่ค่อยอยู่แนวหลังเท่าไหร่นะฮะผมอยู่แนวหลังแล้วมันรู้สึกว่าอึดอัดนะข้างหลังนั้นมันว้าเหว่ครับผมเดี๋ยวจะเดินลุยไปเรื่อยๆนะนะครับช่วยเพื่อนยึดจุดด้วยอะไรด้วยไปแล้วแต่สถานการณ์นะจังหวะนี้แลกกันเลยฮะเรียบร้อยเอ้า ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย นี่เลือดน้อยครับ ยิงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือ ปืนใหม่นี่กำลังแรงครับผมมีคนแอบยิงเราฟรีๆครับด้านซ้ายสุดเราหลบก่อนฮะ แบบนี้ครับ เรียบร้อย assist assist ฮะได้เลือดเพิ่มมาอีกครับ นี่นี่ตัวนี้ยิงเราครับ แหม่ ยิงเราฟรีๆแบบนี้เราไม่ชอบนะทุกคนแต่ถ้าเกิดเรายิงเขาฟรีแล้วก็เราชอบ ยิงไปครับแตกไหมจังหวะนี้อือหือ นะครับอยู่มุมอับไปนิดนึงครับผมยิงไม่โดนฮะจังหวะนี้เสียดายเหมือนกันนะเกือบจะคิวไปเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาจังหวะเราเอ้าตายไปซะแล้วเลือดน้อยตรงนั้นครับ เออไปครับเดินหน้าต่อ ลุยกันไปเลยนะครับ ขืนไม่ลุยนี่เดี๋ยวเพื่อนไม่มีกำลังใจนะเราต้องลุยไปเคียงข้างเพื่อนไอ้ตัวนี้ยิงเราอีกแล้วเอ้ยดูศัตรูบุกมาสองตัวครับเป็นแดกอนนะ เจ้าปูอัดครับบุกมาบ้านเราถึงสองตัวกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราดูตัวนี้โอ้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นอมตะช่วงท้ายอ่ะนะครับเราก็จะเล่นงานตัวนี้ก่อนนะครับ นะแล้วก็เอาจุดคืนมาครับไอ้ส่วนตัวแข็งๆนะไว้ก่อนครับ ไปบวกด้วยก็เดี๋ยวจะไม่ได้ประโยชน์นะทุกคนล็อกขาให้เพื่อนครับนี่เฮ้ยแพ้วิ่งช็อตเราอย่างนี้ครับไม่รอดแน่นอนเลยอือหือเราเพิ่งใส่ skill ไปแล้วนะครับ แพ้แพะวิ่งมานี่ก็เรียบร้อยเลยทนไม่ไหวแน่นอนฮะแพะไฟฟ้านี่แรงจริงๆนะครับใช้ดีมากๆไป เจ้าเอ่อเชลโลครับผม จะได้ไม่ต้องเดินเยอะนะทุกคน warp ไปเลยครับ แบบนี้เลยอืมเฟนเลียว่าไงเจ้าเฟนเลียเฟนเลียแข่งครับให้เพื่อนจัดการไป เรามาจัดการนี่ครับบางๆแบบนี้ฮะ มองหาของบางๆนะทุกคนเวลาเล่นนะครับอย่าไปมองหาของแข็งๆฮะมันจะทำให้เรานั้นสู้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวบางๆครับผมเฮ้ยนี่แบบนี้ฮะ บางๆแบบนี้ครับ สวยๆครับต่อเนื่องฮะ assist ไป ตอนนี้ทีมของเราก็ kill ได้เรื่อยๆนะแต่ว่าจุดสัญญาณเราก็โดนเขายึดไปครับเพราะว่า เขาค่อนข้างจะใช้ตัวเคลื่อนที่เร็วนะครับในการยึดจุดสัญญาณอุ้ยโดนปืนโค้งยิงฮะแวบไปแล้วครับอยู่ไม่ได้นะ ขืนอยู่แตกแน่ครับยังยิงเราอยู่เรื่อยๆครับโอ้โหตายเลยอะโดนปืนโค้งของไททันนะจังหวะนี้ นะครับ ปึ๊บอ่ะโอเคครับผมตอนนี้ผมขึ้นเอ่อ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีแล้วนะเพื่อนๆก็ลุ้นไปด้วยเลยเลยนะครับด้านล่างขวามือครับนี่ตามนี้เลยนะผมก็ไม่ได้อ่านชื่อให้ฟังนะครับเพราะว่าตัวมันเล็กนะตอนที่ผมทำคลิปก็ตัวเล็กแล้วก็จำไม่ได้ว่ามีใครบ้างนะครับก็เพื่อนๆก็ดูเอาเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้นะครับก็เป็นปืนน้ำแข็งรุ่นใหม่นะครับ ขนาดเล็กนี่ครั้งนี้ผมใช้ Phantom ฮะนะครับต่อเนื่องจากเมื่อวานนะเมื่อวาน stream ก็ใช้ Phantom นะแต่เปลี่ยนใหม่เป็นปืนเลเซอร์ครับ นะปืนเลเซอร์ตระกูลเดียวกับพวกฮวังเจนะครับผมก็มีฮวังเจหนึ่งกระบอกและ อันเล็กนี่รู้สึกว่าจะเป็นยอเจหรือแทจาจำชื่อไม่ได้ <laughs> นะครับชื่อออกเกาหลีเกาหลีนะจำไม่ได้ครับแต่ดูแล้วก็ทำ damage ได้อย่างดีนะทุกคนก็ก็เล่นได้ดีครับสนุกดี นะครับถึงจะร้อนเร็วไปหน่อยแต่ก็เล่นได้ครับ นะเล่นได้มันเลยล่ะนะครับเจ้าตัวนี้นี่เวลาเปิด skill ปั๊บนี่ นะครับมีความถึกทนนะครับแล้วก็ มีความเร็วเพิ่มขึ้นด้วยนะทำให้ยึดจุดแล้วก็โยกแบบสนุกสนุกกันเลยทีเดียวคู่ต่อสู้นี่หลงกันเลยนะ นะครับเล่นไปเล่นมานี่งงแล้วครับว่าเราหายไปไหน นะครับ แวบแบบนี้ครับ วางหมุดไว้ก่อนครับแล้วก็ทำการไปเลยฮะสมชื่อครับ Phantom จริงๆนี่ถ้าพลางตัวด้วยนะหืมสุดยอด นะครับ <coughs> ขออภัยครับผม นะอากาศร้อนมากๆนะคอแห้งฮะพากไปก็คอแห้งเลย นะครับถ้าเจ้า Phantom นี่ได้ skill พรางตัวมาด้วยนี่รับรองเลยว่าสุดยอดเลยนะ นะครับเพราะว่าช่วงนี้ถึกทนเร็วด้วยแล้วก็ผู้ต่อสู้มองไม่เห็นด้วยนี่ใช้อาวุธได้ด้วยเนี่ยก็คือกลายเป็นหุ่นโกงอีกหนึ่งตัวเลยนะสำหรับเจ้า Phantom นะครับแต่ว่าคุยกันเล่นๆนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นหุ่นเก่าแล้วนะครับถ้าเติมฟังก์ชันนี้เข้ามานี่มันจะกลายเป็นเทพเลยนะ นี่ฮะ ปืนเล็กไปนิดนะถ้าติดปืนกลางสองกระบอกแล้ว ปืนหนักหนึ่งกระบอกในโอ้โห คงจะทำ damage ได้อย่างท่วมท้นนะครับสำหรับเจ้า Phantom นี่เล่นดี นะครับ ก็เป็นตัวเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถแก้ทางหุ่นหลายๆตัวได้นะครับ เพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับมันสามารถ warp กลับมาที่เดิมได้นะครับทำให้รอดพ้นจากการโจมตีและก็การเสียชีวิตนะครับ นอกจากว่าเราเล่นแบบว่าสมบุกสมบันเกินไปเท่านั้นเองนะ มันก็จะทนไม่ไหวครับอันนี้จังหวะนี้ต้องหลบครับ โดนปืนลำโพงนะครับจากกระทิงนะ ถ้าโดนหนักๆนี่เราก็ไม่ไหวนะครับเพราะมันหิวเลือดไม่ได้นะครับ เราต้องหลบก่อน ไปหาเรื่องตัวอื่นต่อครับมาไปยิงออมิงดีกว่านะเก็บ damage ไปเรื่อยๆครับนะเพราะตอนนี้มีภารกิจครับ เก็บแต้มกิริยศสำหรับการทำ damage เราก็จะยิงไปเรื่อยๆครับแบบนี้ นะครับนี่สังเกตดูนะพอปืนร้อนปุ๊บผมก็จะหยุดยิงนะทุกคนอ้าวเหอะแตกเลย นะครับ โดนปืนโค้งอีกแล้วนะครับ มา ลูกปืนโค้งฮะนะครับลองเล่นดูเฉยๆครับนะไม่ได้เล่นนานแล้วลูกปืนโค้งครับใจจริงก็อยากติดปืนน้ำแข็งนะแต่ก็นะติดปืนโค้งมาเล่นดีกว่านะครับเพราะว่าทำ damage นะครับทั้งใกล้และไกลก็ยาวๆไป นะครับปืนน้ำแข็งนี่ต้องเข้าระยะใกล้หน่อย นะครับช่วงนี้อยากได้ damage เยอะๆครับก็เลยใช้ปืนโค้งดีกว่าครับสะสมเอา ยิงไปครับ ตอนนี้โอ้โหจุดสัญญาณของเรานั้นนำโด่งครับนะคู่ต่อสู้นั้นก็เหลือแค่สองตัวอ้าวจบเลยนะครับก็ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับการประกาศรายชื่อก็เสร็จสิ้นเหมือนกันนะแล้วก็เกมก็จบลงไปที่เรียบร้อยครับเกมนี้ผมก็ชนะครับ ไม่มีปัญหาได้อย่างใดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปดูคะแนนกันสักหน่อยนะ นะเนี่ยเวลาเราเล่นใช้สายเลเซอร์เนี่ยมันดูเหมือนแรงก็จริงนะครับแต่ damage ที่ได้เนี่ยเหมือนจะน้อยนะ นะครับเหมือนจะน้อยไปนิดนะครับ ไม่เหมือนปืนประเภทอื่นๆนะครับที่ damage จะค่อนข้างชัดเจน นะครับก็สะสมกันไปครับก็ขอให้เพื่อนๆนั้นเล่นเกมกันอย่างสนุกสนานครับนะแล้วเพื่อนๆที่จะเติม ดี เจ เอ็ม ครับก็อย่าลืมครับนะลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมแล้วก็สามารถที่จะ เติมได้นะครับผมนะครับแล้วก็ใส่โค้ด RUNGCH ครับไม่ว่าจะเป็นการเติมให้กับตัวเองหรือเติมให้เพื่อนทำได้นะครับทาง Web Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับตรงคำอธิบายกดเข้าไปได้เลยแล้วก็อ่านดูครับจะมีลิงก์ Web Shop ไว้ให้นะครับ โค้ด R R U N G C H นะครับก็จะเป็นเหมือนกับการสนับสนุนผมไปในตัวเลยนะครับโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแต่อย่างใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye bye สวัสดีครับผม